ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาเล่นเกม Free Fire แล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่แรงค์แดง 3 ดาวนะครับผม โอ้ย ไปไหนแล้ววะ
Double kill.
โอ้ย เหี้ย อะไรของ ผม ปั๊มยา
พบศัตรูแล้ว
Triple kill. Quadra kill.
ทันไหมวะ ว่าแล้วจะไม่ทัน ตี โอ้ย ได้ 4 คิวท่านผู้ชม
ของอยู่นี่ คูลดาวน์อยู่ ช่วยด้วย เยี่ยมเลย พบศัตรูแล้ว
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
ของอยู่นี่ อยากได้อะ ของอยู่นี่ ขอบคุณนะ
Double kill.
โอ้ย อิหยังวะ
คลังแสงยังล็อกอยู่
สกิล cooldown อยู่
พบศัตรูแล้ว
Double kill.
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
ช่วยด้วย มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
โอ้ย เหี้ย
ปลดล็อก ชิวๆเพื่อน
Triple kill. Quadra kill.
โอ้ มันสิ
Wipe out.
โอเคนะครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปต่อไป